สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม ครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับ มาร่วมแสดงความดีใจกับสวนลุงชวนนะครับ ท่านใดสนใจข้อตาก็สแกน QR code ได้นะครับ นี่คือ QR code ที่จะสแกนมาเป็นเพื่อนนะครับ อ้อยยักษ์เขียวลุงชวนแปลงนี่มันทั้งสั้นทั้งน้อย เพราะว่ามันแล้งครับพี่น้อง มันบ่มีระบบน้ำนะครับ คลอแคแลงที่แหละ ก็เลยได้จ้างเพิ่นมาเจาะน้ำให้นะครับ ก็จะได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะได้เป็นสิ่งแรงบันดาลใจนะครับ ในการเฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับ ในการปลูกอ้อยยักษ์เขียว อันนี้คือตอ 3 นะครับนี่ ที่เห็นภาพอยู่ใกล้ๆ นะครับ ก็เจาะน้ำก็เริ่มเจาะแล้วก็มันก็เจาะไปหลายอยู่นะครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันนะครับ 21 เมตรแรกนะครับ ก็เจอน้ำพอประมาณนะครับ ลุงชวนก็นั่งลุ้นจนเขาเจาะแล้วล่ะพี่น้อง อยากได้หลายนะครับ อยากได้น้ำ เพราะว่าหัวใจการทำเกษตร โดยเฉพาะการเฮ็ดอ้อยยักษ์เขียวมันขาดน้ำบ่ได้นะครับพี่น้อง แล้วปีนี้ก็อ้อยราคาดีนะครับ ไปทางใดผู้ใดเขาก็ตั้งใจตั้งอกตั้งใจเฮ็ดคือกัน ลุงชวนก็คิดว่าสิตั้งอกตั้งใจเฮ็ดกับเขาคือกัน จักจะได้ส่ำใดพี่น้อง ด้วยประการทั้งปวงนะครับ เฮ็ดหลายอย่างโพด ตะคุบตะกั่วนะครับ พี่น้องก็จังที่เห็นโปรนั่นโปรนี่ เอาไปเบิ่งกันพี่น้อง
ได้แล้วนะครับ มาแล้วครับ น้ำพี่น้อง 63 เมตรครับ ว้าว ตกตาน้ำแห้งมากเลย โอ้ ตายแล้ว อ้อยตรงนั้นน่ะ นี่ครับ ช่างเชฟนะครับ เชฟ เชฟบาดาลนะครับ ครับ ที่ 63 เมตรนะครับ โอ้ เป็นที่น่าพอใจอย่างคักเลยครับ โดยช่างเชฟบาดาลนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรเราให้นะครับเด้อ ผู้ใดติดต่อสนใจนะครับ
ครับ ได้น้ำเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ เห็นมันไหลนี่ก็ โอ้ย บ่มีหยังสิดีใจเท่าได้น้ำนะครับ ชีวิตการเฮ็ดเกษตรนะครับ เชิงเดี่ยว โดยเฉพาะปลูกอ้อยยักษ์เขียวนะครับ เพื่อจะได้เอาไปเลี้ยงช้างนะครับ ให้มันเฮ็ดได้ตลอดปีนะครับ ผ่านเมษาไปก็ถือว่าเป็นบุญลุงชวนแล้วนะครับ
นี่ครับ น้ำพุสวนลุงชวนนะครับ ลุงชวนดีใจที่สุดในรอบปีเลยครับ บ่คิดว่าฝันว่าที่มีน้ำหลายขนาดนี้นะครับ หัวใจของการเฮ็ดเกษตรพี่น้อง ขาดน้ำแล้ว บ่มีความมั่นคงทางอาชีพนะครับ เกษตรเชิงเดี่ยว มื้อนี้อ้อยยักษ์เขียวสวนลุงชวนนะครับ ที่กระลองกระแลงนี่ หมู่นี่ก็สิโละนะครับ หมู่ใดสิบ่ดีก็สินั่นไป นี่คืออ้อยยักษ์เขียวต่อสามนะครับ มันยังคงความใหญ่ไว้ให้กับพี่น้องได้ชมเชยอยู่นะครับ อันนี้มันตายแล้งนะครับ แซะซ่อมแล้วตายเบิดนะครับ แต่ว่าทางในพุ้นล็อกพุ้นยังหนาอยู่นะครับ แต่ว่าล็อกนี่มันเป็นดินบ่ดีครับ ดินไถบ่เข้า ปีนี้ลุงชวนตั้งใจเหลือเกินนะครับ ที่เฮ็ดให้มันได้ไฮ่ละเท่าใดก็จังว่านะครับ บ่กล้าบอก เดี๋ยวย่านที่โม้อีก ย่านบ่ของมีเวลา อันนี้ปล่อยถิ่มคักเลยพี่น้อง เบิ่งฮอยหุ่นฮอยหญ้าครับ อันนี้คือของลุงชวนเองนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะที่ติดตามครับผม